อ่ะพ่อทำอะไรหนูนะ
พ่อเปิดทิ้งหนูพ่อก็เลยไปทำงาน
อ่ะทำไมพ่อถึงทิ้งหนูล่ะ
แต่พ่อก็เลยไปทำงานน่ะ
พ่อทิ้งหนูทำไมอ่ะ
แต่หนู กลับไปหาแม่หนูไม่ไปโรงเรียนแต่พ่อ แก็บทิ้งหนู
โอ้พ่อทิ้งหนูหนูก็เลยไม่ได้ไปโรงเรียนใช่ไหม
ใช่
ทำไมพ่อทำแบบนี้อ่ะ หนูอยากไปโรงเรียนหรือเปล่าล่ะ
หนูอยากไปโรงเรียน
โอ้หนูอยากไปโรงเรียนแต่พ่อทิ้งหนูที่บ้านใช่ไหม
ไม่พ่อทิ้งหนูที่บ้าน
หนูก็เลยไม่ได้ไปโรงเรียนจ้อย
ใช่ด้วย
โอเคโอเคเดี๋ยวแม่ส่งวิดีโอนี้ไปให้พ่อดูนะ
พ่อทิ้งหนูไว้อ่ะ
ทำไมหนูไม่ได้ไปโรงเรียนนะ
แต่ พ่อทิ้งหนูไว้อ่ะ น่ะหนูชอบไปโรงเรียนมากอ่ะ
อ๋อพ่อทิ้งหนูไว้เลยเหรอ
ใช่
แล้วทำยังไงเนี่ยพ่อไปทำงานแล้วอ่ะหนูจะให้พ่อมารับไหมล่ะ
พ่อไปทำงานแต่พ่อไม่มารับหนูแต่หนูอยู่บ้านกับแม่เก็บแม่ หาหนู จะไปโรงเรียนครั้งหนูก็ทำไม่เอาแล้วแต่หนูต้องอยู่กับ พ่อกับแม่ มาหนูรักโรงเรียนมาก
หนูรักโรงเรียนเลยเหรอลูก
ใช่
หนูรักโรงเรียนหนูต้องไปโรงเรียนใช่ไหมลูก
ใช่เพราะหนูแต่หนูไม่ได้ไปโรงเรียนหนูชอบโรงเรียนน่ะ
อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวแม่ส่งอันนี้ไปให้พ่ออีกนะ
แม่
บ๊ายบายด้วยดิ